วันที่ 24 มีนานะครับ ปี 66 นะครับ แต่ว่า จันนี้นะครับที่ผสมเกสรด้วย สายพันธุ์ เทพนะครับคือ V-32 ก็ เริ่มเข้าสีก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกัน อีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต อินทผลัมนะครับพันธุ์ โคเนซี่โคเนเลียนะครับท่านผู้ชมที่มี ท่านลูกค้านะครับที่นำละอองเกสรตัวผู้ สายพันธุ์เทพ คือ V-32 นะครับท่านผู้ชมมาให้ ผสมเกสรกับเกสร ตัวเมีย ของ พันธุ์โคเนซี่โพลิเนียต้นนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็ผสมเกสรเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละต้นนะครับแล้วก็ไปผสมเกสรอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ คือเป็น สายพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับละอองเกสรตัวผู้ ที่ท่านลูกค้าที่นำมาให้ผสม เกสร กับเกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้นำไป ผสมเกสรจำนวน3ต้นด้วยกันนะครับต้นละ1จันนะครับแต่ว่าจันนี้ ก็จะพ่นละอองเกสร ใส่เกสรตัวเมีย พันธุ์โคเนซี่โพลิเนียต้นนี้ จำนวนมากกว่า จันอื่นๆนะครับ นี่ก็คือ จันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็ เริ่มเข้าสีที่ก้นลูกแล้วนะครับท่านผู้ชม จันนี้ก็ผสมเกสรด้วย ละอองเกสรสายเทพก็คือ V-32 นะครับท่านผู้ชม ก็มาดูกันอีกครั้งนะครับต้องใช้บันไดนะครับ ขึ้นไปดู ด้านบนนะครับว่า ผสมเกสรวันไหนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเริ่มเข้าสีแล้วนะครับ แต่ว่า ลูกก็จะเล็กกว่า จันอื่นนะครับท่านผู้ชม เล็กกว่า เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจันนี้ไม่ได้แต่งลูกออกนะครับตาม ความประสงค์ของ ลูกค้านะครับที่ จองสำหรับจันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ได้นำละอองเกสร ตัวผู้ V-32 นะครับมาให้ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูว่าผสมเกสรวันไหนนะครับท่านผู้ชม ครับจันนี้ก็จองแล้วนะครับก็ ท่านที่จองก็คือท่านลูกค้าที่นำละอองเกสร มาให้ผสมนะครับท่านผู้ชม วันที่ 24 มีนานะครับ ปี 66 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ ก็ยังไม่ถึง 3 เดือนนะครับท่านผู้ชม ลูกก็เข้าสีแล้วนะครับ ก็ขาดอีก 6 วันนะครับ ถ้านับจาก วันนี้ไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะครบ 3 เดือนนะครับ ก็เข้าสีก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ โดยปกติแล้วนะครับ อินทผลัม ต้นนี้นะครับก็จะเข้าสีนะครับหรือว่าเริ่มเข้าสีก็อายุจันทร์นะครับก็ประมาณ 3 เดือน ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ที่จะเริ่มเข้าสีนะครับแต่ว่า จันทร์นี้นะครับที่ผสมเกสรด้วย สายพันธุ์ เทพนะครับคือ V-32 ก็ เริ่มเข้าสีก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็จะไปดูอีกหนึ่งจันทร์นะครับที่ ผสมเกสร ด้วยร่องเกสรตัวผู้ ในสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ซึ่งผมปลูกไว้หน้าบ้านครับท่านผู้ชม นี่นะครับจันนี้นะครับที่ ผสมเกสรด้วย V-32 นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจันนี้นะครับผม ได้แต่งลูกออกนะครับ ไม่เหมือนกับจันที่แล้วนะครับไม่แต่งลูกออกนะครับท่านผู้ชม น่าจะผสม เกสรไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ลูกยังไม่เข้าสีนะครับท่านผู้ชม ไม่มั่นใจว่าได้ผสมเกสรวันเดียวกันไหมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 26 มีนานะครับท่านผู้ชมห่างกัน 2 วันนะครับเพราะว่า จันนี้กาบจันแตกทีหลังนะครับ ก็เลย เลทมา 2 วันนะครับมาได้ผสมในวันเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ห่างกันแค่ 2 วันนะครับ ยังไม่ครบ 3 เดือนนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 18 นะครับยังไม่ครบ 3 เดือนนะครับ ก็อายุก็2 เดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชม ก็ลูกยัง ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเหลืออีก ประมาณสัก3 เดือนนะครับก็อาจจะเก็บเกี่ยว ก็ลูกก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็ครบ 3 เดือนนะครับตรงวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็เหลืออีกอยู่หลายวันนะครับที่จะครบ3 เดือนหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ก็เป็นอีกจันหนึ่งนะครับที่ ผสมเกสรด้วย ละอองเกสรตัวผู้สายเทพนะครับคือพันธุ์ V-32 นะครับท่านผู้ชมเป็นอีกจันหนึ่งนะครับ ที่ผสม เกสรด้วยละอองเกสรที่พ่นครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าท่านลูกค้านะครับได้นำละอองเกสรมาให้ผสมนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วน่าจะผสมเกสรได้ แค่ไม่เกิน2จันเท่านั้นนะครับแบบประหยัดสุดๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมพ่นละอองเกสร ใส่ เกสรตัวเมียเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณ1 ใน 4ของ ช้อนชานะครับไม่เกินนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้ลูกนะครับติดดีนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าละอองเกสรตัวผู้ มีความสมบูรณ์ ทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ทำให้ผสมเกสร ด้วยละอองเกสรแค่ ไม่เกิน1 ใน 4ของช้อนชานะครับ ก็ทำให้การผสมเกสรนั้น ติดดีนะครับเกือบ 100% นะครับท่านผู้ชม ก็จะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ ปลูกไว้ในสวนหลังบ้านนะครับแต่เป็นพันธุ์ บาฮีเหลืองนะครับท่านผู้ชมพอเลี้ยงเยื่อนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีก จันหนึ่งนะครับที่ ผสมเกสรด้วยละอองเกสร สายเทพ V-32 นะครับท่านผู้ชม ครับเป็น พันธุ์บาฮีเหลืองพอเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ จากแลบ DPD นะครับท่านผู้ชม อายุต้นนี้นะครับก็4 ปีกับ 4 เดือนเช่นเดียวกันกับพันธุ์โคลิซี่ซึ่งปลูกไว้หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ครับ ผสมเกสรวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 29 นะครับผมจำได้ว่าผมเขียนผิดนะครับก็ลืมลบนะครับวันที่ 29 มีนาคมปี 66 นะครับ V-32 นะครับท่านผู้ชม จันนี้ก็ติดดี เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจันนี้นะครับ เหลือละอองเกสรเพียงเล็กน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมประมาณ1 ใน 6ของ ช้อนชานะครับ ก็นำมาพ่นใส่หลอดกาแฟนะครับก็สายยางนะครับ ก็ เพียงเล็กน้อยมากนะครับ ก็พ่นเพียงครั้งเดียวเช่นเดียวกันนะครับก็ ติดดีนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นละอองเกสรที่ มีคุณภาพนะครับ เพียงผสมแค่ ละอองเกสรเล็กน้อยนะครับก็ทำให้การผสมเกสรนั้น สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ครับ ถือว่าติดดีนะครับ ก็ลูก น่าจะ โตเร็วด้วยนะครับ อาจจะเกี่ยวกับสายพันธุ์ด้วยนะครับทำให้ ผสมเกสรได้ไม่ถึง3 เดือนนะครับลูกก็ค่อนข้างโตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กลับมา จัน อินทผลัมนะครับที่ผสมเกสรเป็นจันแรก ของ ละอองเกสรตัวผู้สายเทพนะครับท่านผู้ชม ครับผสมเกสรวันที่ 24 มีนาคมปี 66นะครับยังไม่ถึง3 เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็ลูกเริ่มเข้าสีแล้วนะครับ ครับ ก็สำหรับจันนะครับที่ผสมเกสรด้วย V-32 นะครับ เป็นเกสรตัวผู้สายเทพนะครับท่านผู้ชมก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก3 เดือนกว่าๆนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลูกจะโตขึ้น กว่านี้ไหมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สีจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูสีแล้วนะครับน่าจะเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ต่างจาก จันทร์อื่นนะครับที่ผสมเกสรด้วยสายพันธุ์ อื่นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ